สวัสดีครับ หนึ่งในไฟล์ข้อมูลที่กินพื้นที่อันมีค่าบน iPhone หรือ iPad ของเราไปอย่างมากมาย นั่นคือไฟล์ Cache ของแอป Line ซึ่งเราใช้กันบ่อยๆ นั่นเองครับ ไฟล์ Cache เป็นไฟล์ชั่วคราวที่แอปสร้างขึ้นในขณะที่เราใช้งาน การลบไฟล์นี้จะทำให้เราได้พื้นที่กลับคืนมาเพียบเลยครับ ของผมได้กลับคืนมาถึง 6 กิกกว่าๆ การลบก็ปลอดภัย ไม่ลบข้อมูลอะไรของแอปนะครับ ข้อมูลต่างๆ อยู่ครบ ลบได้เลย แต่ที่เจ๋งกว่านั้นคือหลังจากที่ลบไปแล้ว ปรากฏว่าไฟล์อื่นๆ หรือไฟล์ Others ในเครื่องถูกลบไปด้วยครับ ในเครื่องผมนั้นก่อนหน้านี้ไฟล์ Others มีอยู่ที่ประมาณ 37 กิกกว่าๆ หลังจากที่ลบไฟล์ Cache ของแอป Line ปรากฏว่าไฟล์อื่นๆ นี้ถูกลบหายไปด้วยเลยครับ แถมยังหายไปทั้งหมดแบบงงๆเลยครับ ลบไฟล์ Cache 6 กิกแต่ไฟล์อื่นๆ 35 กิกกว่าๆ หายไปด้วย สุดยอดเลยครับ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เพื่อนๆ ลองไปลบกันดูนะครับ แล้วเปรียบเทียบว่าก่อนลบและหลังลบแคชของ Line ไฟล์อื่นๆ หายไปมากน้อยต่างกันแค่ไหนครับ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ วิธีการลบเพื่อคืนพื้นที่ว่างใน iPhone ของเรากลับคืนมาทำได้ง่ายๆ ไปชมกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆ กดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วิธีการลบก็ง่ายสุดๆครับ ให้เพื่อนๆ เปิดแอป Line แตะหัวข้อหน้าหลักด้านล่าง จากนั้นแตะไอคอนรูปเฟืองด้านบนเพื่อเปิดการตั้งค่า แล้วแตะแชท เลื่อนหน้าจอลงไป แตะลบข้อมูล จากนั้นรอสักครู่เพื่อให้แอปทำการตรวจสอบขนาดข้อมูลแคช ระยะเวลาตรวจสอบตรงนี้จะแตกต่างกันไปตามแต่ละเครื่องนะครับ เร็วช้าต่างกัน ให้รอจนเสร็จ ตัวเลขขนาดข้อมูลแคชจะแสดงขึ้นมา จะเห็นว่าในเครื่องของผมมีขนาดถึง 6 กิกกว่าๆเลยครับ การลบข้อมูลแคชตรงนี้ไม่ทำให้ข้อมูลการแชท รูป วิดีโอ หรือข้อมูลใดๆในแอป Line หายไปนะครับ เพราะแคชเป็นเพียงไฟล์ชั่วคราวที่แอปสร้างขึ้นในขณะใช้งานเท่านั้นครับ ไม่มีผลกับข้อมูลอื่นๆ ลบได้สบายใจครับ ถัดลงมายังมีข้อมูลประเภทต่างๆ เช่น รูป ยกเว้นอัลบั้ม ข้อความเสียง ไฟล์ ซึ่งเป็นข้อมูลที่รับหรือส่งทางแชท ถ้าลบข้อมูลที่หมดเวลาเก็บรักษาแล้ว เราจะไม่สามารถดูข้อมูลนั้นได้อีกนะครับ ซึ่งถ้าเลือกลบตรงนี้อีกก็ได้พื้นที่กลับคืนมาเพียบเลยครับ ซึ่งตรงนี้ขึ้นกับแต่ละคนว่าจะลบข้อมูลเหล่านี้หรือเปล่านะครับ ถ้าคิดว่ายังอาจจะได้ใช้อยู่ก็ไม่ต้องลบก็ได้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะยังไม่ลบนะครับ เมื่อพร้อมที่จะลบแล้วให้แตะลบข้อมูลที่เลือกด้านล่างได้เลยครับ ในข้อความถามยืนยัน แตะลบข้อมูลแล้วรอสักครู่เพื่อให้แอปทำการลบครับ โดยระยะเวลาที่ใช้ในการลบจะขึ้นอยู่กับปริมาณข้อมูลในเครื่องนะครับ ถ้าข้อมูลเยอะก็จะใช้เวลาในการลบนานขึ้นครับ เมื่อการลบสำเร็จเรียบร้อย เพื่อนๆจะเห็นว่าข้อมูลแคชตรงนี้กลายเป็นศูนย์ไปแล้วครับ ไม่มีแคชหลงเหลืออยู่ในเครื่องแล้ว ได้พื้นที่กลับคืนมาเพียบเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อเราไปเช็คข้อมูลพื้นที่อื่นๆในเครื่อง ด้วยการย้อนกลับไปยังหน้าจอ Home จากนั้นแตะไอคอนการตั้งค่า ในรายการตั้งค่า แตะทั่วไป แตะพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ iPhone แล้วรอสักครู่เพื่อให้แอปทำการตรวจสอบข้อมูล จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่างสุดของหน้าจอ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ขนาดของไฟล์อื่นๆ หรือไฟล์ Others ในเครื่องของผม เมื่อแตะเปิดเข้าไปดูขนาดไฟล์เป็น0ไปเฉยเลยครับ จากก่อนหน้านี้มีขนาดถึง 35 กิก ได้ทั้งพื้นที่ว่างจากการลบแคชไลน์และยังได้พื้นที่ว่างจากการลบไฟล์ Others ได้อีกด้วย นี่เป็นวิธีที่เจ๋งมากๆเลยครับ เพื่อนๆ อย่าลืมไปลองใช้กันดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ